สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยตัวของเราเองกันค่ะ กับหลักการพัฒนาตัวเองและพัฒนาความคิดนะคะ เพื่อให้ทำให้เราอะค่ะสามารถมีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ค่ะ เรื่องราวที่นี้อยากจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการยกระดับหัวใจและยกระดับตัวเองในวันที่เราจิตตกอะค่ะ หลายคนคงรู้จัก คำว่าจิตตกหมายความว่ายังไงนะคะ แต่สำหรับนี้แล้วการจิตตกอะค่ะ คือการที่เราอะกังวลเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องต่างๆอะค่ะ เรื่องอื่นๆที่อยู่รอบตัวเรา และเรื่องเรื่องนั้นอะค่ะ ไม่ได้ส่งผลเฉพาะเราในตอนที่เกิดปัญหา แต่มันยังสามารถอะค่ะส่งผลกับเราในทุกๆเวลาหลังจากที่เกิดปัญหา และเป็นเวลานานๆนะคะ อาการจิตตกนะคะ ในลักษณะก็คือจะเหมือนเราจมน้ำอะค่ะ พอจมน้ำแล้วโผล่ขึ้นมาหายใจได้แป๊บเดียวมันก็จมลงไปอีก ลักษณะก็คือ เหมือนมีอะไรมาบีบรัดตัวให้เรารู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจตลอดเวลา แล้วก็กังวลทั้งๆที่บางเรื่องหรือว่าบางอย่างนะคะผ่านมานานแล้วหรือว่าเรื่องนั้นยังไม่เกิดด้วยซ้ำไป การจิตตกนะคะเป็นได้ในหลายๆ ครั้งที่เราไม่รู้สึกตัว ซึ่งค่อนข้างจะอันตรายนะคะ ในเคสที่กรณีที่เราไม่รู้สึกตัวว่าเราจิตตกเพราะอะไร เพราะนั่นหมายถึงว่ามันมีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณว่าคุณนะคะไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเอง คุณเคารพตัวเองไม่มากพอที่จะทำให้คุณรู้อะค่ะว่า ในสภาพร่างกายและจิตใจของคุณตอนที่มันมีปัญหานั้นมันเกิดจากอะไร แต่ถ้าคนที่รู้ตัวค่ะ ค่อนข้างจะโชคดีว่าสภาพของเราตอนนี้คือเกิดอาการจิตตก และเราอ่ะจะต้องแก้ไข ซึ่ง ตามที่รู้กันนะคะว่าสภาพจิตใจหรือสภาพอารมณ์อะค่ะ มันไม่สามารถบังคับได้ บางครั้งอะค่ะอยากจะลืมมันไม่ลืม อยากจะจำมันไม่จำ อยากจะรู้สึกดีขึ้นมันไม่รู้สึกดีขึ้น อยากจะหายจากอาการนี้มันไม่หายค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่อันนี้พอจะมองเห็นทางแล้วเนี่ยใช้และนี่อะค่ะใช้เป็นหลักในการที่จะแก้ปัญหาเวลาที่นี่เกิดอาการจิตตก เพราะนี่เป็นคนที่ถ้าเมื่อก่อนนะคะนี่เป็นคนที่จิตตกค่อนข้างง่าย เนื่องจากสมัยก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ขี้กังวล ค่อนข้างที่จะ คิดซ้ำอะค่ะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนนี้ไหมนะ เวลาที่เราเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเวลาที่เราสมมุติอะค่ะ ถ้าเกิดนี่มีปัญหากับใครแล้วนี่ต้องทะเลาะกับเขาเกิดปากเสียงขึ้นมาค่ะ หลังจากที่เหตุการณ์จบไปแล้วอะค่ะ เรื่องเหล่านั้นอะจะยังคงวนเข้ามาในหัวนี้ มันเป็นการคิดซ้ำในคิดที่แบบอยากที่จะตอบโต้แบบนี้ แต่ตอนนั้นสถานการณ์แบบนั้นนะคะ เราไม่ได้ตอบโต้ไป พอเวลาอยู่กับตัวเองหลังจากที่มาศึกษาค่ะ ในลักษณะของความคิดของคนเราอะ นี่ก็เลยลองมานั่งดูว่าณตอนที่นี่รู้สึกอะนี่รู้สึกยังไง เวลาที่มันเกิดปัญหาความรู้สึกของเราอะค่ะ ถ้าเรารู้ตัวก่อนเราจะโชคดี ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ไหนนะคะ ไม่ว่าจะโกรธน้อยใจ เสียใจ หรือว่าอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ อารมณ์เหล่านั้นจะมีร่างกายนำ ถ้าทุกคนรู้ทันนะคะณตอนที่เราโกรธอะ ร่างกายเราอะจะนำความรู้สึกไปก่อนแล้ว มันจะเกิดอาการร้อนวูบวูบวาบหรือว่ามันจะเกิดอาการมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่ละคน บางคนจะเหงื่อออก บางคนจะใจเต้นเร็ว บางคนจะร้อนวูบวูบวาบ ซึ่งนี่จะเป็นในลักษณะของที่มันร้อนวูบวูบวาบตรงใต้คอแล้วก็ใจอะค่ะจะเต้นตึบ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 เวลาที่โกรธ ถ้าสัญญาณเนี้ยค่ะมา นั่นทำให้เรารู้แล้วค่ะว่าเรากำลังจะโกรธ ถ้าคุณจับสัญญาณนี้ทันนะคะ คุณจะสามารถ control ทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าได้ เพราะคุณรู้ว่าคุณโกรธแล้วคุณจะไม่มีการ กระแทกไปนะตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่รู้ตัวสัญญาณเหล่านี้นำเสร็จปุ๊บเราจะกระแทกแล้วเราจะสวนทันทีที่อีกฝั่งตรงข้ามอะค่ะสวน และด้วยนิสัยนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบโต้ตอบก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราไม่ชอบโต้ตอบแล้วเผลอโต้ตอบอะค่ะ สิ่งเหล่านั้นจะมารบกวนทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดี เราไม่มีค่า หรือแม้แต่เวลาที่เราเจอปัญหาต่างๆอะค่ะที่เราวิตกกังวลไปล่วงหน้า มันจะทำให้เรารู้สึกเป็นกังวล ความกังวลเหล่านี้ค่ะ มันจะไม่หายไปจากใจ มันจะยังคงอยู่ เอาจริงๆสถานการณ์ทุกอย่างอะค่ะ เหล่านี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะค่ะ ถ้าตามหลักศาสนามันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นอะเราเอาใจเข้าไปเกี่ยวเอง เอาจริงๆคำนี้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเข้าถึงแล้วเราจะเข้าใจ เพราะว่าจริงๆที่ทุกอย่างที่ทำให้เรากังวล ทุกอย่างที่ทำให้เราโกรธ ทุกอย่างอะค่ะ ที่ทำให้เราจิตตก มันคือแค่สถานการณ์หนึ่งอะค่ะ ที่มันไม่เป็นดังใจเรา เราอยากจะให้สถานการณ์มันสบาย เราอยากจะให้ปัญหามันคลี่คลาย เราอยากจะให้ทุกอย่างมันดี แต่เหตุการณ์ทั้งหมดอะค่ะ มันไม่เป็นดังใจ มันทำให้เรารู้สึกกังวล แล้วอยากจะคลายมันออกเพื่อที่เราอะจะรู้สึกสบายตัวสบายใจ แต่เราไม่สามารถ control เหตุการณ์ข้างนอกหรือสถานการณ์ข้างนอกได้ ดังนั้นค่ะ สิ่งเดียวที่จะกลับมาแก้ไขได้คือกลับมาที่ตัวคุณ เราต้องรู้ตัวให้ทันค่ะว่าตอนนี้สภาพของเราคือเราอยู่ในสภาพที่จิตตก นี่มักจะใช้คำที่สำหรับคำจิตตกนี้มักจะใช้คำว่าตกหลุมอะค่ะ ถ้าเราตกหลุมหรือตกน้ำจมน้ำลงไปอะค่ะ นี่จะพูดบ่อยๆว่าจะต้องปีนขึ้นมาให้ทัน คุณจะนอนแช่น้ำอยู่ตรงนั้นให้ตัวเราเปียก ให้ตัวเราหนาวสั่นทำไม จริงๆไม่มีใครอะค่ะที่ตกน้ำแล้วนั่งแช่น้ำต่อ เราจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่เราอะค่ะจะปีนจากน้ำนั้นขึ้นมาอยู่ข้างบนเพื่อให้ตัวเราแห้ง การตกหลุมก็เหมือนกันค่ะ เมื่อไหร่ที่เราตกลงไปอะค่ะ อย่าพยายามจมอยู่กับตรงนั้น เพราะเรายิ่งจมอะค่ะ เราจะยิ่งมีปัญหาและความรู้สึกของเราจะยิ่งดาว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 ลงไป แล้วเราจะมองหาทางออกไม่เจอ ความรู้สึกตรงนี้ค่ะ มันจะวนรอบตัวเราอะเหมือนเราอะเป็นคนที่เจอปัญหาคนเดียวเท่านั้น แต่เอาเข้าจริงๆอะคุณเชื่อไหมคะ ปัญหาทุกอย่างเหล่านี้คนอื่นเขาก็เป็น บางคนนะไม่แสดงออก หรือบางคนแสดงออก แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น จนกว่าวันหนึ่งอะค่ะ ที่เราจะเป็นเองแล้วเราอะจมอยู่ในโคลนของปัญหานั้นๆ เอาล่ะค่ะ เมื่อเราเจอปัญหาแล้วอะค่ะ เรามีวิธีไหนบ้างอะที่เราจะสามารถดึงตัวเองขึ้นจากน้ำที่เราตกลงไปหรือว่ามีวิธีไหนบ้างค่ะที่จะช่วยให้เราอะค่ะไม่ต้องจมอยู่กับความรู้สึกของจิตตกนะคะ หลังจากที่นี้ ได้รับข้อความอะค่ะจากน้องคนนึงนะคะ ซึ่งแชทมาหานีเนาะแล้วแชทมาในวันที่น้องจิตตก น้องรู้สึกไม่สบายใจ ซึ่งอาจจะช่วงนี้ค่ะมันเป็น work from home ด้วยงานก็มีปัญหาทั้งปัญหาโควิดอีก ซึ่ง เนื่องจากจังหวัดชลบุรีก็ยังไม่ได้ปล่อยให้เราออกไปไหนไกล มันก็เกิดเป็นอย่างน้อยๆค่ะ มันเป็นภาวะเครียดเล็กๆอะ หลายๆอย่างรวมกันมันทำให้เขาเครียดแล้วเขารู้สึกไม่สบายใจเขาจึงแชทมาหาว่าหนูจะทำยังไงได้บ้างหนูทำงาน work from home แล้วหนูไม่มีความสุขเลยหนูรู้สึก งานหนูก็มีปัญหา ทุกอย่างรอบตัวหนูมีปัญหาหมดหนูรู้สึกไม่มีความสุข หลังจากที่นี่ได้คุยกับน้องนะคะที่ได้คุยไปแล้วอะค่ะก็เลยสอบถามว่าเกิดจากอะไรเกิดเป็นยังไงรู้สึกยังไงอะค่ะ คุยสอบถามไปสอบถามมานี่จึงได้รู้ว่าเหตุการณ์ที่น้องจิตตกอะค่ะมันคือความกังวลในอนาคต กังวลในตัวงานที่เราอะค่ะไม่สามารถที่จะเคลียร์งานได้ซึ่งสืบไปเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆจึงรู้ว่างานที่เคลียร์ไม่ได้เกิดจากสภาพจิตใจของน้องเองที่รู้สึก เหมือนงานตรงข้างหน้ามันสุ่มมากจนเกินไปแล้วเขาอะไม่สามารถที่จะสะสางงานได้แล้วมันทำให้เขาเครียดและยิ่งเครียดก็ยิ่งจะต้องทำอะค่ะคือพยายามที่จะดันทำงานข้าวไม่กินน้ำไม่กินตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำงานเลยโดยที่น้ำไม่อาบ และหลังจากนั้นเราคุยไปอะค่ะนี่จึงเห็นจุดปัญหาว่า ปัญหาของน้องก็คือการที่น้องทำงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะปัญหาหนึ่งเลยที่นี่มองเห็นคือน้องไม่อาบน้ำน้องตื่นเช้ามาคือเนื่องจากอาการที่เป็นห่วงงานมากจนเกินไปอะค่ะก็เลยทำให้รีบลุกขึ้นมาทำงานตั้งแต่7 โมงน้ำไม่อาบก็อยู่อย่างนั้นนะคะแล้วเป็นห้องที่ทำมาคือทำอยู่บนห้องนอนแล้วก็ห้องปิดทึบอะค่ะ นี่คือปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราจิตตกเนื่องจากว่าการที่เราทำงานนะคะที่เราไม่อาบน้ำแล้วเราไม่ทำให้ตัวเองอะสดชื่นก่อนที่จะไปลุยงานอะไรหนักๆอะค่ะ ร่างกายมันจะส่งสัญญาณให้รู้ว่าเรากำลังเจออะไรอะไรที่มันหนักๆและทำให้รู้สึกว่าเราจะรับมันไม่ไหวอะค่ะ ในส่วนของความที่นีแนะนำน้องไปในตอนนั้นนะคะคือวันหลังอะค่ะก็บอกน้องว่าเอาวันนี้ให้จบไปก่อนเพราะว่าตอนที่คุยกันก็6 โมงกว่าแล้วก็บอกให้มันจบไปก่อนวันนี้ไม่เป็นอะไรให้ไปอาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มต้นใหม่ หลังจากพรุ่งนี้ค่ะนีจึงบอกน้องว่าตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่น้องจะต้องทำคือน้องต้องอาบน้ำค่ะ อาบน้ำแต่งตัวให้สวยๆเรามานั่งทำงาน หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าทำงานในห้องนั้นแล้วมันอุดอู้จนเกินไปให้ลงมาข้างล่างให้เรามาทำงานที่มันโปร่งๆถึงเวลากินต้องกินถึงเวลาอาบน้ำจะต้องอาบและถึงเวลาที่ต้องพักเบรกอะค่ะก็ต้องพักตามเวลาถึงแม้งานจะไม่เสร็จ ไม่ต้องถามว่าเพราะอะไรแต่ให้น้องลองทำดูก่อน และหลังจากที่น้องลองทำค่ะนี่ก็ไปถามเมื่อวันหลังวันถัดมาอีกนี้ไปถามว่าเป็นยังไงบ้าง ได้คำตอบว่าทุกอย่างดีขึ้นน้องสามารถเคลียร์งานได้มากขึ้นแล้วน้องก็คือทำงานได้ถึงแม้จะมีเวลาที่ต้องเบรกบ้างหรือว่ามีเวลาที่ต้องตอนเช้าอาจจะต้องอาบน้ำแทนที่จะแบบเริ่มงานตั้งแต่เช้าเลยอะไรเงี้ยค่ะค่ะเนี่ยค่ะเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราให้เห็นในวันที่เราจิตตกอะค่ะจริงๆอะการจิตตกมันเกิดจากสภาพปัจจุบันของเราและการใช้ชีวิตของเราบางครั้งอะไรก็แล้วแต่ที่เราหมกมุ่นนานจนเกินไปอะค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าความรู้สึกของเรานะคะจริงๆอะไม่ใช่เราแต่เป็นความรู้สึกที่เราคิดเองว่า งานข้างหน้ามันเยอะมันไม่ไหวจนไม่มีเวลาอาบน้ำจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองค่ะ ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ กายและใจอ่ะเป็นเรื่องที่มันสัมพันธ์กัน ถ้าในวันไหนที่ใจมันไม่ดีเราสามารถที่จะยกระดับกายของเราอ่ะขึ้นมานั่นก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายการตกแต่งร่างกายหรือว่าการดูแลร่างกายหรือออกไปข้างนอกอะค่ะ ออกไปเคลื่อนไหวเพื่อที่จะให้ร่างกายอะค่ะสามารถเกิดการเหมือนได้รับออกซิเจนเพิ่มแล้วก็มองเห็นที่กว้างๆอะมันจะทำให้สมองมันเปิดแล้วเราจะทำงานได้มากขึ้น การเริ่มงานในเวลาเดียวกันกับคนที่อาบน้ำและไม่อาบน้ำอะค่ะถ้าไม่เชื่อคุณลองดูเลย เอาวันเสาร์ก็ได้ค่ะลองดูว่าตื่นเช้ามาวันเสาร์วันนั้นอะคุณไม่อาบน้ำทั้งวันแล้วคุณก็คือทำอะไรอยู่ในบ้านนั่นแหละไม่ต้องไปไหนกับอีกวันหนึ่งอะค่ะวันอาทิตย์คุณลองตื่นเช้าแล้วคุณอาบน้ำแต่งตัวสวยๆแล้วอยู่ในบ้านดู เปรียบเทียบกันได้เลยค่ะนี่พนันได้เลยว่าถ้าวันไหนที่คุณอาบน้ำและแต่งตัวสวยๆอยู่บ้านวันนั้นคุณจะรู้สึกโฟและคุณจะรู้สึกดี มันเป็นการเอากายอะค่ะยกระดับจิตใจ อันนี้คือตัวอย่างเบื้องต้นนะคะที่ได้คุยกับน้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะพอดีได้ไปฟังครูแป๋วพูดพอดีเกี่ยวกับการในวันที่เราจิตตกเราจะทำได้ยังไงได้บ้างนะคะครูแป๋วให้คำแนะนำว่าให้กินนอนออกกำลังกาย3อย่างเท่านั้นค่ะ การกินนอนออกกำลังกายมีผลยังไงกับการยกระดับจิตใจของเราค่ะ หลังจากที่ได้ฟังนี้จึงเข้าใจว่า อีกอย่างหนึ่งนี่ก็ได้ฟังจากที่พระท่านพูดด้วยค่ะว่า ร่างกายของเราอะค่ะมันชอบความนิ่งเพราะฉะนั้นคุณต้องเคลื่อนไหว จิตใจของเราอะค่ะหรือความคิดของเราอะมันชอบการเคลื่อนไหวเราต้องทำให้มันนิ่งทั้งสองอย่างนี้จะสวนกัน ดังนั้นในวันที่เรารู้สึกจิตตกอะค่ะคือร่างกายมันตกแล้วมันดาวคุณจะต้องเคลื่อนไหวร่างกาย ในวันไหนที่ร่างกายอ่อนแอค่ะรู้สึกไม่สบายแล้วป่วยแล้วต้องนอนซมกับพื้นคุณต้องพยายามลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเดินหรือออกกำลังให้มากอันนี้คือกลไกการทำงานของร่างกายซึ่ง เคยลองทำมาแล้วนะคะเคยลองทดลองมาแล้วรู้สึกว่ามันได้ผล เพราะนี่มองว่าการออกกำลังกายค่ะเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถยกระดับจิตใจได้คุณไม่ต้องไปโหมออกจนแบบ เป็นซิกแพคหรือว่าไม่ต้องไปโหมออกจนแบบเฮ้ยต้องทำทุกวันวันละชั่วโมงนึงหรือว่าออกกำลังกายหนักๆค่ะ15นาทีก็ได้15นาทีเดินรอบบ้านหรือว่าแค่15นาทีอะค่ะจะลุกนั่งซิทอัพหรือว่ากระโดดอะไรสักอย่างไปเรื่อยอะค่ะทำได้หมดขอให้ทำให้ร่างกายของเราอะค่ะมีการเคลื่อนไหวการยกระดับจิตใจตัวเนี้ยมันจะช่วยได้ บางคนเคยบอกว่า คุณเคยได้ยินสุภาษิตตัวที่ว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะจริงๆใจและกายอะค่ะมีความสำคัญเท่าๆกันในวันที่คุณอะค่ะ จิตใจดีแต่ถ้าคุณขาหักยังไงซะคุณก็ไม่มีความสุขแต่ในวันที่คุณร่างกายค่ะสมบูรณ์แข็งแรงแต่ว่าจิตใจคุณห่อเหี่ยวเป็นโรคซึมเศร้าคุณก็ไม่มีวันมีความสุขเหมือนกันเพราะฉะนั้นฐานร่างกายและฐานใจอะค่ะจะต้องเท่าๆกันคุณจะต้องมีความสุขเสมอกันมันจะทำให้คุณรู้สึกดี ดังนั้นในวันที่จิตตกอะค่ะสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้และจะต้องทำก็คือรู้ให้ทันว่าตัวเองเกิดสภาวะการจิตตกไม่ใช่นอนซมไม่ใช่ไม่รู้สึกไม่สบายแล้วนอนจมหรือว่านั่งทุกข์โดยที่ไม่รู้ว่าความทุกข์นี้เกิดจากอะไรหรือว่านั่งอยู่กับกองทุกข์กองนั้นนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราจิตตก ไปหาอะไรทำค่ะ ไปหาการออกกำลังกายหรือไปหากิจกรรมอะค่ะที่ทำให้เรารู้สึกดีหรือว่างานอดิเรกที่เราชอบ ถึงเวลากินให้คุณกินตรงเวลาถึงเวลานอนนะคะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มที่คุณกำหนดให้นอนตรงเวลา ถึงเวลาที่คุณอยู่กับคนรัก หัวใจและสมองของคุณนะคะอยู่กับเขาตรงหน้าให้ได้ 100% ปัญหาเรื่องจิตตกนั้นก็จะคลายลงไปค่ะ ไม่เชื่อให้ลองดูนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอาการจิตตกอ่ะมันจะทรมานมากเพราะว่าเราจะรู้สึกว่า ทุกที่ที่เราอยู่อ่ะมันเหมือนมีเชือกมีเชือกมีอะไรมามัดตัวเราแล้วเรารู้สึกไม่สบายตัวค่ะมันเป็นความรู้สึกที่เหนี่ยวรั้งความรู้สึกของเราแล้วเราอยากจะออกจากจุดเนี้ย ถ้าอยากจะออกจากจุดนี้จริงๆอะค่ะ หลายอย่างเราต้องฝืนตัวเองต้องฝืนลุกขึ้นไปออกกำลังกายต้องฝืนลุกขึ้นกินข้าวในตอนที่ไม่อยากกินต้องฝืนทำกิจกรรมอะค่ะอยู่กับครอบครัวแม้บางครั้งคือเราไม่อยากจะทำเพราะว่าสภาพจิตเรามันไม่พร้อมอะค่ะ ถ้าคุณลองทำแล้วทำไปเรื่อยๆอะค่ะอาการจิตตกเนี้ยจะหายไป และสุดท้ายอะค่ะสิ่งที่จะทำให้คุณหายได้เร็วขึ้นคือคุณเข้าใจสภาพความเป็นจริงของปัญหา ไม่ว่าตอนนี้ค่ะคุณกำลังจะเจอปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่นี้อยากจะบอกคือ มันจะผ่านไปค่ะ ชีวิตคนเราก็เหมือนไม้บรรทัดไม้บรรทัดหนึ่งอะค่ะที่มีตั้งแต่เลข1ถึง30แล้วเราก็เดินเดินเดิน ใน1ถึง30อะ เป็นช่วงชีวิตของคนเราที่มันจะมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงอยู่ ไปจนถึงมีขึ้นมีลงไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงปลายไม้บรรทัด และณตอนที่ปกติของคุณอย่างปีที่แล้วของคุณนะคะ คุณมีความสุขตลอด มันก็จะเดินเดินขึ้นขึ้นมีทุกข์บ้าง แต่มันไม่ได้มาก แต่มาถึงณตอนนี้คือคุณจิตตกแล้วคุณตกหล่นฟืบลงมาข้างล่างอะค่ะ มันแค่จุดจุดเดียวค่ะ มันไม่ใช่ทั้งหมดของไม้บรรทัด เพราะฉะนั้นค่ะ วันพรุ่งนี้มันจะเลื่อนไปอีกหนึ่งจุด เลื่อนไปเรื่อยๆ และไอ้ตรงที่จุดตกอะตรงที่เราจิตตกอะค่ะ เราจะผ่านมันไป แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่อยู่ข้างหลังของเรา แล้วก็เป็นประสบการณ์ของเรานั่นเองค่ะ ท่องไว้อย่างหนึ่งนะคะ แล้วพรุ่งนี้มันจะมาถึง แล้วเรื่องวันนี้มันจะผ่านไปค่ะ จิตตกจะอยู่กับเราแค่ชั่วคราว ส่วนปัญหาต่างๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกจิตตกอะค่ะ ถ้ามันแก้ไขได้เข้าไปแก้ไข อย่าปล่อยให้มันนาน หรือว่าอย่ารอให้มัน อย่ารอให้มันนานแล้วมันกลืนกินความรู้สึกของเรา กลืนกินความสุขของเราอะค่ะ จนทำให้เราไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต แต่ถ้าปัญหานั้นนะคะ เราไม่สามารถแก้ไขได้ ยอมรับค่ะ ว่าเราแก้มันไม่ได้ ยอมรับในสิ่งที่มันเป็น หรือแม้แต่เรื่องของคนเองก็เถอะ ในนิสัยใจคอของคนที่เราอยู่ด้วย เราแก้ไขปัญหาที่ตัวเขาไม่ได้อะค่ะ สิ่งเดียวที่ต้องถ้าจำเป็นจะต้องอยู่กับเขาคือ การยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่ถูกใจเราทั้งหมด แล้วทุกอย่างที่เป็นปัญหารวมตรงนี้ค่ะ เราจะเดินผ่านไปในสักวันแล้วเราจะไปเดินตามไม้บรรทัดชีวิตของเรา ให้ปกติได้เหมือนเดิม นี่เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครก็แล้วแต่นะคะ ที่กำลังเจอปัญหาที่มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ที่เจอปัญหาแล้วทำให้เรารู้สึกจิตตก หรือที่เจอปัญหาแล้วทำให้เราอะค่ะไม่คลี่คลายความรู้สึก สักวันหนึ่งแล้วมันจะผ่านไป ขอให้คุณก้าวข้ามผ่านนะคะ แต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ กลับมาที่ตัวเองแล้วพยายามอะค่ะ ที่จะก้าวข้ามตัวเนี้ยในช่วงเวลาที่ลำบากเนี่ยไปให้ได้ และถ้ามันผ่านไป ปัญหานี้จะไม่เกิด เพราะว่าคุณจะจัดการกับมันได้อย่างแน่นอนค่ะ นี่เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่จิตตกหรือรู้สึกไม่สบายใจ ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ เราลองมาคุยกันอย่างน้อยอะค่ะ มีคนรับฟัง แม้จะช่วยอะไรได้ไม่เยอะ แต่การที่มีใครรับฟังมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น เรามาคุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ